เสร็จแล้วก็กันนอดใบประกับใบให้เน้นครับ เป็นพอตึงมือเล็กหน่อยไม่ต้องให้แน่นจนว่าแข็งเสร็จครับนี่คือการตั้งใบแบบจังรุ่นเก่าๆที่เขาทำกันตั้งบันนี้มันไม่กินหัวไม้นะตัวใบมันจะเสมอกับหนาลังเลยทองลังเลยมันจะเสมอกันเลยตัวใบนี้เวลาปรับไปจุดหัวไม้รุ่นไปจุดหัวไม้มันไม่กินหัวไม้ลองตามกันเลยได้ครับไม่ต้องใจประกับไม่ต้องใจตัวตั้งใบตัวนี้นะ ไม่ต้องใจตัวนี้นะที่ผมทำ ไม่ต้องใช้ตัวนี้ โอเคครับ